บริษัท Super Rich International Exchange 1965 จำกัด ให้บริการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและความตรงไปตรงมาในการให้บริการ จึงทำให้ลูกค้าไว้วางใจ ใช้บริการกับเรามากว่า 50 ปีครับ ในยุค Digital ความรวดเร็วเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินธุรกิจ ทั้งการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร หรือการรับรู้ข้อมูลจากโลกออนไลน์ ปัจจุบันเรามีสาขาให้บริการมากกว่า 20 สาขา ความสะดวกและรวดเร็วในการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร จึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้เราสามารถรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ จากการดำเนินธุรกิจของเรา เราได้ตัวช่วยที่ดีจาก AIS คือบริการ Mobile Virtual Private Network จาก AIS SME Package ครับ
Mobile Virtual Private Network เป็นการบริการที่ช่วยเพิ่มความคุ้มค่าสำหรับการสื่อสารในองค์กร คิดอัตราค่าโทรพิเศษสำหรับการโทรหาสมาชิกภายในกลุ่ม โดยมีคุณสมบัติพิเศษที่จะทำให้สมาชิกในกลุ่มเดียวกัน สามารถใช้ Short Code หมายเลข 4-6 หลัก ติดต่อหากันได้อย่างสะดวก เหมือนกับการใช้เบอร์ติดต่อที่โต๊ะทำงาน และสามารถจำกัดค่าใช้บริการได้ด้วย
เพราะธุรกิจของเราต้องแข่งขันกับเวลา เราจึงมั่นใจในการให้บริการของ AIS ที่จะทำให้ธุรกิจเราเดินหน้าไม่สะดุด และพร้อมรับมือกับเศรษฐกิจในยุค Digital ครับ
AIS Business Solutions เพื่อความสำเร็จของธุรกิจยุค Digital สอบถามเพิ่มเติม AIS Corporate Call Center 1149